มาจ้า มื้อนี้มาดามพาชมสวนสตรอเบอรี่นะจ๊ะเนาะ <laughs> สตรอเบอรี่ อันนี้ปลูกตั้งแต่มาพุ้นเด้พี่น้อง ปลูกตั้งแต่มาดามมาปีแรกพี่น้อง สตรอเบอรี่นี่เป็นที่แบบว่า แข็งแรงคักพี่น้องเอ้ย ปลูกทีเดียวได้กินตลอดปีพี่น้อง ทนแดดทนฝนทนน้ำ เบิ่ง กำลังออกลูก กำลังได้กินพี่น้อง กำลังออกเต็มไปหมด แต่ว่ามาดามกะเอาผ้าคลุมไว้ แต่สั่นบ่ทันนก บ่ทันนกจ้ะ อันนี้มาดามเพาะเองเด้อจ้ะเนี่ย มาดามเพาะเอง มาดามกินบ่หมดพี่น้อง เพิ่นเน่าเนาะ มาดามก็เลยเอามาปลูก เอามาเพาะปลูก เพิ่นละขึ้นให้สามสี่ต้น แต่ว่าเพิ่นนั่นเป็นเครือเนาะพี่น้อง เป็นเครือยาวไปเลยแหม พุ้นยาวไปฝั่งทางพุ้น ฝั่งทางพุ้นมาดามยายออกใหม่จ้ะ กำลังออกลูก ตะเปาะแตะแปะขึ้น แต่ว่าฝั่งทางนี้เนี่ย ได้กินลูกหลายรอบแล้ว มาดามบ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่ง กำลังขึ้น กำลังงามพี่น้อง แต่ว่าหวานหวานเนี่ย มาดามไปซื้อกินยังบ่หวานท่อมาดามปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าชมเจ้าของเด้อพี่น้อง หวาน หวานแบบหวานฉ่ำอะ เพิ่นสิได้น้ำล่ะพี่น้อง มาดามทันเก็บดอกจ้า ปล่อยให้นางไว้จักหน่อยก่อน จักสองสามมื้อ มาดามสิเก็บดอกจ้า ย้านแมงเข้า แมงเพิ่นก็หลาย นี่แหละจ้า เบิ่งเพิ่น ปลูกพอได้กินพี่น้อง ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อนำหมู่เนาะจ้ะเนาะ ได้กินมื้อละลูกสองลูกก็โอเคแล้ว แตกพุ้น เพิ่นยายออกไปข้างนอกพี่น้อง ยายออกไปข้างนอก ฝั่งทางพุ้น เห็นบ่ ฝั่งทางพุ้น เพิ่นยายออกไป ฝั่งทางพุ้นก็เป็นต้นมะระมาดาม พี่น้องเห็นบ่ เอามายายปลูกไว้ ขึ้นสองต้น มะระขี้นกกับมะระใหญ่ <laughs> ยายไว้ทั่ว ปีนี้สิได้กินหลายอยู่ดอกจ้ะ นี่แหละจ้า มื้อนี้พาชมสวนสตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่จ้า